คมกันหน่อยนะครับสี่ทุ่มที่ผ่านมาแก๊งปาหิน ริมถนนสายเอเชียที่อ่างทองโดนเข้าไปสองคันนะฮะ
ใช่ค่ะ คราวนี้เกิดในพื้นที่ตำบลบ้านอิฐนะคะในอำเภอเมืองอ่างทอง หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งก็ไปตรวจสอบ บริเวณริมถนนสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพมหานครตำบลบ้านอิฐจังหวัดอ่างทองค่ะ ผู้เสียหายสองรายนะคะ ประสบเหตุในเวลาใกล้เคียงกัน คนแรกคุณกำพลกลิ่นคง ขับรถโตโยต้าสปอร์ตไรเดอร์นะคะเป็นคนพระนครศรีอยุธยาเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองกับน้องชายในเดินทางออกจากตัวเมืองอ่างทองเพื่อที่จะไปรับแฟนสาวที่กรุงเทพพอมาถึงจุดเกิดเหตุมีผู้ชายสองคนค่ะที่บริเวณศีรษะนั้นสวมไฟเหมือนกับไฟส่องกบเนี่ยนะคะอยู่บริเวณริมถนนจากนั้นก็เห็นชายสองคนที่ว่านี้เขวี้ยงก้อนหินใส่รถ
อืม
หินกระแทกกระจกบริเวณเบาะคนนั่งด้านซ้ายนะคะความแรงของหินคุณกำพลบอกว่าทะลุกระจกด้านหลังเลยทีเดียวค่ะเพราะดีที่ว่าเบาะด้านหลังไม่มีใครนั่งถ้ามีคนนั่งคุณกำพลบอกว่าก็น่าจะได้รับอันตรายถึงชีวิตตัวเองกับน้องชายจอดรถแล้ววิ่งไล่ตามคนร้ายทั้งสองคนก็อาศัยความมืดวิ่งหลบหนีไปตรงป่าข้างทางนะคะก็จับตัวมาไม่ได้ผู้เสียหายอีกคนหนึ่งชื่อคุณมีทรัพย์สุขโมคุณมีทรัพย์อายุห้าสิบสามปีเป็นคนขอนแก่นขับรถกระบะอีซูซุดีแม็กค่ะบอกรถได้รับความเสียหายบริเวณกระโปรงหน้าหลังคาบุด้วยนะคะเนื่องจากแรงกระแทกตัวคุณมีทรัพย์เล่าให้ฟังบอกตัวเองกับภรรยาเดินทางไปที่บ้านญาติที่สุพรรณบุรีพอมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุมีผู้ชายสองคนลักษณะวัยรุ่นใส่เสื้อสีเทาดำมีไฟส่องกบบริเวณศีรษะทั้งสองคนเขวี้ยงก้อนหินใส่รถนะคะเพราะดีที่ถูกส่วนกระโปรงรถแล้วก็กระเด็นขึ้นหลังคาตัวของคุณมีทรัพย์กับภรรยาบอกไม่กล้าจอดจากนั้นก็พยายามรีบขับนะคะขับไปจนเข้าตัวเมืองแล้วก็ไปแจ้งความ
อืม นั่นแหละ
ตำรวจลงตรวจสอบพื้นที่บอกว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนร้ายกลุ่มเดียวกันนะคะลักษณะเนี่ยเหมือนกันเวลาก็ไล่เลี่ยกันตอนนี้ก็จะรีบนำตัวมาลงโทษนะคะ
ฟังเสียงผู้เสียหายดูนะครับ
ค่ะ
หันหน้ากลับไปดูครับ คันนู้นใครขับมาลุงไหน
เนี่ยมันเข้ามาแล้วบึ้งมันก็ทำงี้เลย มันส่องไฟ
กบอยู่
กบอยู่มันก็รีบวิ่งเลย
เราจอดรถวิ่งตามมันเลย
ครับจอดรถวิ่งตามเลยตอนนั้นจอดรถวิ่งตามเลย
มันก็วิ่งหนีมาสองคนเหรอ
วิ่งหนีมาประมาณสองคน
หนูคิดว่าเขาจะยืนอยู่สองคนข้างข้างริมสะพานเนี่ยไอ้ตรงไอ้
ข้างถนนหรือยังไงนี่แหละ แต่มันมี มันคว้างขึ้นไปอย่างเงี้ยก็โดน พวกรถเองกระเด็นข้ามรถผมไปเลย
คันเบ็ดหรืออะไรยังไงนี่แหละ
โอ้คนเดียวกันเลยพี่
มองดูนะ
นั่นแหละฮะโอ้น่ากลัวจริงๆก็ยังไม่รู้จุดประสงค์นะครับรู้แต่ว่าติดไฟส่องกบใช่ไหมฮะสองคนแล้วขว้างหินใส่นะฮะ
ใช่ค่ะสองคนเหมือนกัน
นี่เคราะห์ดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บล้มตายกันนะเนี่ย ภัยสังคมอีกเรื่องหนึ่งนะครับตัวชมครับเมื่อวาน